อ้าวยี่นี่ญาติกูนี่หว่า มันเรียกกูบอกวะ อ่ะแต่มีใครเรียกกูบอกวะ
นี่เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูด่านนี้
ไม่เดี๋ยวไอ้ไม้เปิดกลางกับกูทีดิ
ใช่ครับ
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
เดี๋ยวพี่กูดูคลิปมากูดูคลิปมาด่านนี้ ตัดมาเร็วนะ ยาวตัว บนตัวบนตัวหมายเบอร์สุดไปนี้
วางล่างก่อนนะ
พี่วางตัวพี่วางตัวแอมพี่วางตัวนึง พี่วางตัว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
ไปหลังกู นี่
ฮะ
อย่าปล่อยกูตาย
เจ็บเจ็บสี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยบนบนบนดันไวๆเลยนะบนดันไวๆเลยเดี๋ยวกูตัดกลางเอง
ฮะ เป็นแคนอยู่
หัวรถหัวรถหัวรถมา ไปวางเลยเอาวางเลยวางเลย
วางดิวางดิ วางดิวางได้วางได้
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เกิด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 
กลางกลาง
เกิดเกิดแล้วก็
กลางตัว
ดูดูด้วยนะ ไอเบียร์ไม่ต้องดูเดี๋ยวดูเช็คบนให้
ไอ้หมายเอาไปแดกอีกแล้วไอ้สัตว์
ฉันเช็คดูไว้
เอ้า เปิด เจอสายขวามือ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดินติดตัวเองไอ้สัตว์เลย
ตามมาเลยเอามาแล้วกองละกองละ ยันระเบิดไปดิยันระเบิดไปดิ เฮ้ยกูโดนแตกวะ
ซากซาก ซาก
ตายอะไรกลาง
ตามมาแล้ว
ยังเบียง
เอ้าเยี่ยแม่งไม่โดนแตก
ตามมึงไม่เห็นตัวเลยวะ
ยังเบียง
บนบนสามเลย ตายน่าจะตัวหนึ่งอะ อะไรวางตาย เกิดมันตัวหนึ่งนะ
เบิดระเบิดระเบิด
สามเลยครับ
ไอ้เหี้ยเจ็ดมันยิงไปได้เว้ย
<laughs> ใต้เบียงหนึ่งอะกล่องแถวใต้เบียง
ทีมของคุณพ่าย
ไม้ไม้ออกกลางเป็นเพื่อนกูหน่อย
เฮ้ยไอ้อามฟันยาวไปดิฟันยาวไปดิ ฟันยาวไปเยอะ เอาปลาเบิดไปมั่วๆได้ชัวร์ แต่งมา
เกิดมัน
เฮียมัน
ตามหลังไว้อามที่วางกองที่วาง
แต่ให้ตายที่สองตัวแล้ว
เฮียจ๋าไม่ได้
ยิงเอายิงข้างบนดิแสง
วางล่างเลยรู้อย่างนี้อยู่นั่นแล้วอะ แต่ไปวางดิ เป็น
แต่ไปวางล้างดิ
อุ้ย
ใต้เบียงใต้เบียงใต้เบียง เบียงแล้ว
วัดเลยเหรอ
ก็ไว้ต้องบวกมันดิ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เบียงอะ ต้องไว้แต่ระเบิดเหลือปะ แต่ระเบิดเหลือปะ แต่อ้อมเกิดดิแต่อ้อมเกิดดิอ้อมเกิดแล้วมาตรงกระไดอะ ต้องแล้วไม่ต้องแล้วกระไดลงแล้วกระไดลงแล้วก้มไว้ก้มไว้ดิก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้ก้มหัวไว้ดิ
วางไหนวะ
ไม่ก้มไว้ ดูหัวรถอยู่หัวรถ
เฮ้ยเอฟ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 กันเอฟกันเดี๋ยวมันวิ่งไปแก้เดี๋ยวบอก
มันไปยังวะ
ยังยังยัง
ยังมันมันน่าจะมาบวกกับมึงอะ เพราะมันมาน่าน่าจะบวกกับมึงอะ
ว่ามันไปเกิดแล้วชนะแล้วแสนมีคนโบกแม่งเลย
มาแล้ว
ฟังกองอะฟังกองแสนกอง
ยิง
ไอ้แม่งเหอะ
โอ้ย
ภารกิจลุล่วง
ปีเลยตัด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ออกล้างวางดีกว่าปะ ใช่ไหมติดมึง ไปเลิกเรียนเลยวันนี้
ก็ไม่ไปเรียน
อ้าวทำไมไม่ไปเกียด
เครียด
ไปเอเทสปะ
กูไม่ได้ไป
ไปเอเทสปะ
กูไหมโยออกดิ เกิดได้ด้วย วางล่างแล้ว
ระเบิดไอ้เหี้ย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
หมายกลับไปดูมงเราดิหมายกลับไปดูมงเราดิ
ไปเนิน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 ยามเนินหลังไอ้เหี้ยช่วยกูดิ
เกิดตัวเว้ย เกิดเกิด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม้
อะไร
ไม้ อ๋อยูเฮดด้วยเหรอปกติไม่เห็นใช้นี่ไอสัตว์
ทำไมกลัว
ฝนตกนะเรียกดูเฮด ไม่ต้องเรียก
แสนวัดไปแสนวัดไปกูปาคาราเปาเบิร์ดกูปาเองโอ้โหเหี้ย
โอ้
โอ้
ล่าง
ยเหี้ย
ยเฮีย
สามตัวถอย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 
เยอะเว้ยสัตว์ล้างสามเลยเว้ยอามไปบนเลยอามไปวางบนเลยอาม
ไม่โดนแสงกูนะ
อามไปบนเลยอาม
แสงยกบนแสงยกบนไป
โดนแสงไง
บนตัวเว้ย
เฮ้ยฟรีตัวว่ะเราอะ
เออบนบนมาแล้วแสนบน บนมึงเจอตัวหนึ่ง
หมายดูเบอร์กลางให้ดูกูด้วยนะดูกลางลงลงมงหรือเปล่า
แม่เบียงเบียงแสน
อ่ะเทอยู่บ้านมึงเหรอไอ้ไอ้ไม้
พี วี พี ใครได้
ไม้
ฮะ
ไม้เทอยู่บ้านมึงเหรอ
เปล่า
เฮ้ยกลางไปตัวนึงกลางไป เจ็ดเค
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้กูแสงบนแล้วแสงบนแล้วขึ้นดิ แสงขึ้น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 แสงขึ้น
ตีกว่าเกิดแล้วนะเว้ย
โอ้โดนที่นี่ยอดเลยวะ สไนอะ
กองกองอามกอง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เหลือล่างเหลือล่างวางบนได้วางบนได้วางบนได้
อามดูในใต้ใต้เบียงให้ด้วยนะ
วางบนไว้ที่วางบนไว้
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
กูลอยแล้วกูลอยแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน แต่บอลแล้วมั้งกูว่า เอาอาม แตกมาเว้ย
เฮ้ยยาวยาวยาวบอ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  เฮ้ยเดี๋ยวกูตบเฮ้ยกูหวดกูหวด
เหี้ยอะไร ซักแล้วแสนซักแล้วซักแล้วซักหัวเลยหัวเลยตีหัวแตกเลยซักแล้ว ซักแล้วซักแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เว้ยเฮีย
ตีไม่กี่ทีแค่ทีเดียว
เอ็มกูเต็มสามสิบอะ เต็มแม็กอะ สามสิบเต็มแม็กอะไอ้เหี้ย
โคตรเลย
แม็กมันหมดพอดีละ
ซากไว้แสนบนซากไว้
เนินตัวเนินตัวเนินตัว
การเจ็บ
เฮ้ยกันไหนเฮ้ยเยี่ยมเลยใต้เบียงตัวพี่ใต้เบียงแอมใต้เบียงใต้เบียงระวังหลังลง ใต้ใดยังไง
เจ็บตายกู
หลังมีตัว กลาง
อามบน
กลางตัวหนึ่งกลาง
รถอะ
ตัวไว้อามบนบนซากตัวไว้อาม
กลาง ไอ้ดูกลาง
หายกลางรถตัวเล็งรอเล็งรอไว้ดิ
แต่งขึ้นสองลูกเลย
ไอ้นี่ไม่อยู่ไอ้นี่อยู่
กลาง
แสงวะใครแสงวะ
กลาง หมายวางไปดิมันอยู่กลางนะ
วางเลยวางเลยไม้วางเลย
ผมวางไปดิ
ไม้วางเลย
อามอยู่เฉยๆเดี๋ยวคิวให้อยู่เฉย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นั่น
ดูเกินเงินดูเกินเงิน
ตัวนี้ซากไว้อาม
อยู่ถังมันอยู่ถังอยู่ถังเล็ง
ดูเกินเงิน
ตัวนี้ซากไว้
รออยู่
ไม้
ติด
เฉยอยู่
รอไม้รอ
ตั้งระเบิด
เฉยอย่าเพิ่งออก
ไอ้ไอ้ไม้
เวลา
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ไอ้อามรออามรอ
เรียบร้อยแล้ว
แอบระเบิด
อามมันเห็นอามเห็นอามออกอามออกระเบิดหนี
ระเบิดระเบิด
สองไตเบียงอ่ะอย่าวัดดิ
ไอ้หมายอย่ามาดิ
เบียงก็ไว้อามก็ไว้รอรอดิ รอวะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยมีป้อง
เออเออดูให้กูด้วยกัน
มันอยู่เบียงโดนอยู่บนเบียงลงมาแล้วลงมาแล้ว
มาหามแล้วมาหามแล้วมาหามแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระเบิดแตกระวัง
บิวมาดิบิวมาดิ
มาแล้วมาแล้ว ออกไปเลย
ยังยังยังรอก่อนรอก่อน ก้มไว้ก้มไว้ก่อนก้มไว้ก่อน แกแล้วแกแล้วแกแล้วไม่ทันแล้วอย่าวัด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 
แก้แก้ยังยังยัง
อย่าวัดไม่เชื่อ
เออเฮียกูนึกมันแก้ไอ้สัตว์เดี๋ยวยิงฟรี
ตีไปไป ตอน
ยัง
ภารกิจลุล่วง
แรกมันนั่งแก้เว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่มีสเต็ปเว้ยโถ
เฮ้ยบนมีสองตัวอาม
ไปวางล้างแม่งเลย
เอ้ย ไปดิไปดิไปดิ
เกิดสองเกิดสอง
วางล้างเลยวางล้างเลยอาม เกินมันสองเหรอ
เออเฮ้ยหยุดช่วยบนนี้ดิ
ติดตั้งระเบิดเวลา
กลับมาดิ
อามเข้าเกิดดิ
เรียบร้อย
เออ
ปาแสงมาแล้วปาแสงแล้วปาแสงมาแล้วปาแสงมาแล้ว
บิดเนินมาเนินมาเนินมา
ไปมาแล้ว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 
เนินมาไอ้ไหมไหมลงมงไปไหมลงมงไปเดี๋ยวกูรอเองลงมงไป
เออรอไปก่อนแสน
คุณแสงแสงสไนถอยสไนถอยสไนถอย
รอก่อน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  ลงไปช่วยล้างก่อน
ลงไดไดสองอ่ะพี่ไดไดสองเลยไดสองเลย
ไปมาแล้ว
ไดสองเลย ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไม่แก้นะยังไม่แก้ยังไม่แก้
แล้วเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โคตรกล้าไอ้เหี้ยไม่ได้บอมเลย ไม่ออกเลยสัตว์ วายอะเพิ่งมาไอ้เหี้ย
ออกทำไมไม่ต้องออก เกี่ยเกิดซากสไนซากมันเกิดแล้ว ข้ามเกิดมันอะ
ขึ้นบนดิเฮ้ย
ล่างตัวหนึ่งวางบนได้วางบน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ไอ้สัตว์สไนแม่งกล้า
ไหนวะ
ซากก่อนนะอามซากก่อนนะสไนอะ
เฮ้ยช่วงสไนอยู่สไนอยู่ตรงไหนวะ
สไนสองตัวเลยอาม เดี๋ยวมึงออกวัดแล้วกัน
อาชนะแล้วไอ้เหี้ยแอบไว้แอบไว้
แอบไปมาแล้วมาแล้วอามมาแล้ว หลังมาซากเอ้า
หลังมึงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
หัวทิ่มเลย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
มันมันเดินมันเดินพกยิงเหรอ
ล้มเหลว
สไนด์อะดิ
เล่นเพชรได้ด้วยเหรอ
แปด แปดมีเฟส ล้างมีล้างมีล้างมีไหนตัวนึง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยสไนแม่งคมไอ้เหี้ย
ระวัง
คมมากเหรอ
ล้างมั้ง
หวด
ไอ้สัตว์
ตีวางดิจะหวด
เกินเงินเกินเงินเกินเงิน
ตีหลังมึงละหลังมึง
เกินเงินเกินเงิน อ้าว
จะหวดสักหน่อยเฮีย
ติดเล่นมึงอะ
ขำๆแหมชนะอยู่แล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ปวดไม่ได้ที่เอาสกอร์ก่อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหวดไม่ได้ตะกอ ไอ้ได้ไอ้ไปหวดตะกอไม่หวดไม่ได้
ได้ยาก ช่วยยิงให้พี่ดิ
หมายห้าด้วยเหี้ย เฮ้ยไปเกิดตัวไปเกิดตัว
อยู่ล่างอยู่ล่างมั้ง
เกิดตัว
กระไดกระไดกระได เกิดอะตั้งเกิดอะตั้งเกิดอะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ไหนวะ
เกิดมันดิ
อะไรยาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กูแล้วกูกูทำไมเหรอ ทำไมอะ ทำไงอะ
ไหนครูโทรมาตามเหรอ
บ้าเหรอ
เอีย โอ้ยแสง
บอกนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเรียนตีสี่ตามต่อ
บนเยอะเว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยไม่ที่โลเหรอเว้ยแสน
โอ้ยควาย